นี่นะครับคือพระเอกของเราในวันนี้ Meike 85 RF เอาน้ำหนักก่อนนะ เบา เบามากแต่จับพลาสติกเริ่มรู้แล้วว่าราคาเท่านี้เนี่ยได้มาประมาณนี้ก็โอเคแล้ว โอ้โห นี่ครับ เฮ้ย เร็วอยู่นะ เฮ้ยทำเป็นเล่นมาเร็วนะ สวัสดีกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมา unbox เจ้าเลนส์ที่ผมเพิ่งสั่งมาใหม่นะครับ เป็นเลนส์ Meike 85 1.8 เป็นเมาส์ RF นะครับ ใช่ครับ เมาส์ RF Third Party ที่ผมสั่งมาก่อนเพราะเดี๋ยว Canon เขาจะคุมก่อนนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็น item rare นะครับ จริงๆแล้วผมชอบการถ่ายวิดีโอในระยะ 85 มันนะครับ ในสมัยใช้ APS-C เนี่ยผมจะติด 50 หรือว่าถ้าเป็นเลนส์ซูมผมจะบิดไปที่ 50 แล้วก็จะใช้ถ่าย ผมว่ามุมภาพมันกำลังสวยนะ ทีนี้มาบน full frame ก็ไม่มีนะครับ นี่นะครับผมยังไม่ได้แกะยังไม่ได้อะไรเลยนะ สั่งมาจากจีนนะครับ รอของประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ สั่งจากแอป Shopee นะครับผมได้ราคาค่อนข้างคุ้มนะ สั่งจากจีนจะถูกกว่าที่ไทยประมาณ 500 นะครับ แล้วก็บางทีช่วงลดของเขาเนี่ยเขาจะมีคนลดของเขาไป อันนี้ผมก็ลดไปได้ประมาณ 5,000 ต้นๆนะครับผมอันนี้คุ้มค่านะครับ จริงๆผมมี 70-200 f 2.8 อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวไว้มาคุยกันเรื่องปัญหาของ 70-200 2.8 ที่ผมไม่ได้เอามาถ่ายวิดีโอนะ แล้วก็ตัวมันค่อนข้างใหญ่และหนักนะครับ การแกะค่อนข้างที่จะออกไอ้นี่นิดนึงนะครับ ส่งตรงจากจีน คือต้องบอกก่อนนะว่า Canon RF เนี่ย Third Party อ่ะเมื่อก่อนมันมีออกมาอยู่หลายตัวอยู่นะ 4-5 ตัวแล้วที่ผมเห็นเป็นเลนส์ fix แบบ 85 ของแซมหยางเนี่ย 85 1.4 RF 14 2.8 RF แซมหยาง แล้วทีนี้ Canon เขาออกมาห้ามไว้นะครับ เลยกลายเป็นว่าตัวนั้นไม่มีไปแล้ว ไม่มีขายมือหนึ่ง มีแต่ขายมือสอง มือสองก็ราคาเท่ากับมือหนึ่งสมัยก่อน หรืออาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็พวกเลนส์ Viltrox RF ที่เป็นของ Sony E-mount เนี่ย เขาก็มาทำเมาส์ RF ขายกัน แล้วก็โดนห้ามไป ไอ้ตัวนี้ที่ผมเอามาเพราะมันก็ไม่มีทางเลือกนะ แล้วเลนส์มันก็ราคาไม่ได้สูงขนาดนั้น ก็ลองดูนะครับว่าใช้ได้ดีไม่ดียังไง อันนี้เขาห่อมาดีนะ ห่อจากจีนนะครับ ไมกี้ โอ้ ค่อนข้างแน่นหนานะ ไมกี้นะครับ multi-coat คือผมไปดูตัวอย่างภาพมาแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยคุณภาพภาพมันไม่ได้ดีมากขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามันเบา มันสามารถเอาไปเป็นเลนส์ท่องเที่ยวได้นะครับ Full Frame Prime Lens RF อ่ะ อันนี้โดนเขาซีลมาหรือเขาแกะมาแล้วเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ เป็นตัวนี้ ไมกี้ เดี๋ยวผมขอเก็บพวกนี้ก่อนนะ เขาห่อมาค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวร้านที่ผมสั่งมานะครับ รอของประมาณอาทิตย์หนึ่ง นี่นะครับคือพระเอกของเราในวันนี้ ไมกี้ 85 RF ก่อนจะแกะนะครับ ผมบอกก่อนว่าผมรอของประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ได้นานมาก แล้วก็ไม่ได้เร็วมาก แต่ได้มาค่อนข้างคุ้มราคา เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านที่ผมไปสั่งมาไว้ให้นะครับ สำหรับใครที่ใช้ RF mount นะ พวก RP R R10 R7 อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยเพราะมันเป็น RF mount นะครับ โอเค มา เดี๋ยวลองแกะกันเลยนะครับ ปึ๊บ แหมอนาถจริงๆนะ มัน กรรไกรมาหายนะครับ ปกติผมมีกรรไกรใช้ในห้อง ไกรหายแกะนี้แล้วกัน สำหรับบางคนอาจจะถามนะว่า เอ้ยพี่ มันก็มี Canon EF 85 1.8 ทำไมไม่ใช้ EF ล่ะ คือ EF เนี่ยต้องต่ออะแดปเตอร์เพิ่มนะครับ น้ำหนักก็จะบวกเพิ่มไปประมาณ 500 กรัมแต่ตัวนี้มัน 380แล้วก็เป็นเมาส์โดยตรงของมัน และเมาส์โดยตรงของมัน Third Party ปัจจุบันนี้นะ Canon เขายังไม่ปล่อยให้ทำ แต่ไอ้นี่ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงปล่อยขายออกมาได้นะ โอเค เปิดมาในกล่องครับ เป็นไง โฟมกันมานะครับ อันนี้พระเอกของเราอยู่นี่ โห hood มันเป็น hood กลีบดอกไม้ ซึ่ง เปราะบางมากๆ ตัวเลนส์เนี่ยผมยังไม่ได้จับเลยนะ แต่ผมเดาว่าน่าจะเปราะบางเหมือน hood นะครับ hood มันค่อนข้างเปราะบางมากๆเลยนะ แบบเปราะมากเลย มันดูแบบไอ้นี่แต่ว่าก็ โอเค แถมมาให้ในราคานี้นะครับ มันไม่ค่อยมีแล้วแหละ ดูคู่มือก่อน คู่มือนี่เลอะมาเชียว นี่ มีอะไรมาเนี่ย Engine Mark Focus Ring อ๋อโอเค คู่มือนะครับ คู่มือเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว มาลองถือขึ้นมาดิ อึ๊บ เอาน้ำหนักก่อนนะ เบา เบามาก แต่จับพลาสติกเริ่มรู้แล้ว ว่าราคาเท่านี้เนี่ย ได้มาประมาณนี้ก็โอเคแล้ว โอ้โห นี่ครับ ข้างในนี่เขากันมาอย่างดีนะ เฮ้ย แพ็กเกจทำมาโอเคนะทำมาโอเค ดูดีอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นพลาสติกแบบราคาแบบถูกเลยนะ อันนี้ ดูรอยหน้าเลนส์ครับ รอยหน้าเลนส์นี่ไม่รู้เกิดจากอะไรมันมานะ อันนี้ของมือหนึ่งนะครับ โอ้โห งานประกอบไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แล้วก็พลาสติกก็ตามราคานะครับผม 67 มิล มีสวิตช์ AFMF แล้วก็ไอ้ตรงนี้หมุน โอ้โห หมุนหนืด เลนส์ใหม่ๆมา มันจะค่อนข้างหนืดๆนะ แล้วตรงนี้มันเลอะๆหน่อยนิดนึงนะครับ ข้างหลังนี่ก็ Made in China แน่นอนนะ เอาละ เมาส์ปุ๊บเป็น RF เมาส์ แต่เมาส์มันทำออกมาโอเคนะ ตรงนี้ก็เป็นลึกเข้าไปมันคือเลนส์ DSLR แหละ แต่ว่ามันเอามาต่อตูดนะครับ แล้วก็มีที่ อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ เป็น USB อันนี้ดีนะ ผมโหลดมาแล้ว ผมกลัว Canon มาห้าม แล้วเดี๋ยวเฟิร์มแวร์มันจะโดนลบออกไปด้วยนะครับ ก็โหลดมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดต เดี๋ยวต้องไปลองใช้ก่อนนะ อันนี้คือมันเป็นเมาส์มันลึกลงไป คือเหมือนมันเอาตัวของ DSLR มาใส่ตรงนี้เพิ่มเป็นอะแดปเตอร์ต่อมาแล้วกลายเป็น RF นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เป็น ไมกี้ 85 1.8 FF stm มอเตอร์ stm นี่ค่อนข้างโฟกัส smooth นะ เงียบๆในงานวิดีโอนะครับ งานภาพนิ่งอาจจะไม่ได้โฟกัสเร็วมากโหแล้วมันเป็น รอยมันๆง่ายนะเนี่ย นี่รอยอะไรผมยังไม่รู้เลยว่า อะไรลงไปตรงนี้มันเป็นรอยนี่แล้วอะ ลองใส่ hood ดูสิ ปึ๊บใส่ hood ปุ๊บ โห hood แน่นแน่นงั้นเนี่ย อ๋อรูใส่ hood ตรงนี้อันนี้ผมก็เอาสีแดงมาติดทำเป็นขอบแดงปลอมได้ อันนี้ครับ เลนส์ของมันออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คุณภาพก็ตามราคานะครับ คุณภาพภาพก็ไปดูมาแล้วขอบม่วงมาหนักมาก แล้วก็คุณภาพไฟล์อาจจะไม่ดีมากต้องหรี่ f ไปถึง f 2.8 ถึง 4 ถึงจะได้คุณภาพภาพที่ดีมากขนาดนั้น contrast ก็ไม่ได้จัดมากนะครับ เดี๋ยวลองมาติดกับ body ดูนะว่าลักษณะเป็นไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ body ที่ผมจะมาติดในวันนี้นะคือ Canon R6 นะครับ มา เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ แต่ว่ามันเบาจริงๆนะ มันเบามากๆนะครับ ตัวเลือกมันมีไม่ค่อยเยอะ ถ้าจะไป 85 f2 ของ Canon ก็ต้องจ่ายหมื่นกว่าบาท อันนี้มัน 5-6 พันนะครับ ราคาไม่สูงมากนะ ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวลองดูนะว่ากันสั่นอะไรทำงานหรือเปล่านะ มากบเข้าไป โอ้ดังปุ๊บพอดีเป๊ะนะครับ แน่น แน่นไหมแน่นแน่นเลย แน่นนะครับ แน่นแน่นอยู่นะ มา ถอด อันนี้ออกลองเปิดกล้องดิกันสั่นทำงานปะ ก็กันสั่นทำงานนะ มา ดูตัวอย่างกัน เป็นไงบ้างเรื่องระบบโฟกัส เดี๋ยวต้องไปลอง IAF ว่า IAF ทำงานแบบแต่เมื่อกี้ดูแล้วทำงานนะ อันนี้ปุ๊บ เฮ้ย เร็วอยู่นะ เฮ้ยทำเป็นเล่นมันเร็วนะ เดี๋ยวลองเปิด 1.8 เนี่ย ทำเป็นเล่นไปมันโฟกัสเร็วอยู่นะ แล้วก็ขนาด มันเบาอ่ะ คือติดกับ body ของ พวกตระกูล R แล้วมันค่อนข้างเบานะ อันนี้ผมติดเพจด้วยนะ มันเลยดูกล้องมันจะหนักๆขึ้นมาหน่อย แต่มาติดเลนส์ตัวเนี้ย ถือถ่ายสบายมากนะครับ แล้วมันดูแบบ โอเคนะ โอเค โอเค อยู่แต่ต้องไปลองถ่ายภาพดูก่อนนะครับว่าลักษณะเป็นไงบ้าง แต่เมื่อกี้ IF กับระบบโฟกัสมันค่อนข้างเร็วนะ เร็วแล้วก็ IF ทำงานนะครับ เดี๋ยวไปดูคุณภาพภาพอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวไว้มาทำรีวิวให้ดูนะกับเลนส์ตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นเลนส์ทางเลือกตัวหนึ่งนะสำหรับใครที่ใช้ RF mount นะครับ พวก RP R R10 R50 อะไรพวกนี้ใส่ได้ แต่พวก APS-C ก็ต้องคูณไป 1.6 ด้วย ถ้าใส่ full frame ก็ได้ระยะ 85 เต็มๆนะครับ เลนส์ถ่าย portrait ดีๆเลย เลนส์ท่องเที่ยวผมว่าดีเพราะว่ามันเบา แล้วก็ วิดีโอก็น่าจะโฟกัสนิ่มๆ smooth smooth นะ เดี๋ยวต้องไปลองดูแต่เมื่อกี้ผมจากที่ผมลองโฟกัสผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยคือเงียบกริบเลย มันมีเวอร์ชัน DSLR ด้วย แต่ DSLR มันเป็นมอเตอร์ตัวเก่ามั้งเสียงโฟกัสอันนั้นอย่างดังเลยนะ แต่ต้องไว้ไปดูคุณภาพภาพอีกทีนะว่าเป็นไงบ้างนะ อันนี้ก็เป็นเลนส์ถ่ายวิดีโอกับเลนส์ท่องเที่ยวของผมนะพกพานะครับโหเบามาก ชอบนะชอบนะ โอเค คลิปนี้สำหรับ unbox เจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ
ก่อนจะปิดคลิปไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพตัวอย่างจากเลนส์ตัวนี้ก่อนนะครับ ผมไปลองถ่ายมาเลยนะ แล้วผมก็ลองไปดูคุณภาพของไฟล์นะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เรื่องความคมชัดนะที่หลายๆคนสงสัยกันนะครับ ดูทางซ้ายบนนะ นี่การตั้งค่าของผมนะครับ แล้วก็เลนส์นะครับ เป็น 85 MK 85 f 1.8 RF Mark II มันน่าจะเติมคำว่า K ไปด้วยนะ เป็น Mark II หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนผมถ่ายมาค่อนข้างหลากหลายนะ และผมไม่รู้ว่าผมไปตั้งค่าอะไรไว้หรือเปล่านะ แต่ที่ Lens Correction เนี่ย มัน remove chromatic ไปให้เลย เรื่องขอบม่วงเนี่ย ที่มันบอกว่ามีเยอะๆเนี่ย เมื่อผม import ไฟล์เข้ามาในคอมปุ๊บ คือมันกดให้ผมเองอัตโนมัติทุกภาพ ทุกภาพเลยนะ เดี๋ยวลองเอาออกดูนะว่าเดิมๆของมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เปิดที่ 1.8 นะ เดี๋ยวมาดูคุณภาพไฟล์กัน ผมถ่ายแมวนะ ลองมาดูที่กลางภาพนี่ครับ โอ้โห หน้าแมวผมเห็นแค่ตางนี้ค่อนข้างคมชัดนะ ถือว่าความคมชัดเนี่ยอยู่ในระดับที่ใช้ได้เลยกับเทียบกับราคานะ ทางมุมๆก็แน่นอนก็ออก soft ลงแต่โอ้โหมันขับไฟล์มาค่อนข้างดีนะ อันนี้คือไฟล์ RAW นะครับ ยังไม่ได้ผ่านการตกแต่งหรืออะไรเลยนะ ดูนะครับ basic นะครับ ผมตั้งเป็น Camera Standard นะ คือสีเดิมๆของกล้องเลยนะ ถ้ามันจะออกดูขาวๆ ผมว่าไปถ่ายคนน่าจะสวยนะ แล้วผมไปหาข้อมูลมานะครับว่าถ้าต้องการให้ภาพมันคมชัดมากกว่านี้มันต้องหรี่ f ไปที่ 2.8 เดี๋ยวเราไปดูที่ 2.8 ที่ผมถ่ายแล้วกัน นี่ครับคือ 2.8 อันนี้ผมเติมแต่งเพิ่มนิดนึงนะครับ นิดหน่อยแก้สีแก้อะไรนะครับ แต่ texture clarity ผมไม่ได้ยุ่งด้วยเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ lens correction เนี่ย มันรีมูฟของมันให้เอง แต่ว่าเรา enable lens profile ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีของไมกี้ มันไม่มีค่อนข้างเยอะนะ ไมกี้ไม่มี ฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยผมว่าไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นคือเราต้อง remove chromatic ไว้ก่อนนะครับ เผื่อมันเกิดขอบม่วงนะ เดี๋ยวไว้ไปถ่ายคนให้ดูอีกรอบนะครับ มาดูความคมชัดที่ 2.8 กันครับ โอ้โห สวยงามมากๆนะครับ ถือว่าให้รายละเอียดมาค่อนข้างดีนะกับเลนส์ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมติดกับ R6 นะ แล้วเรามาดูขอบๆนี้ครับ ต้นไม้ใบไม้ครับ เอ้ยใช้ได้ ใช้ได้เลย เดี๋ยวลอง remove ตรงนี้ออกไป อันนี้อาจจะไม่ได้ยิงย้อนแสงนะเลยไม่เห็นขอบม่วงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ยิงตามแสงนะ ก็ตรงตัวแมวก็จะเบลอไปเลย อันนี้ full frame นะ full frame มันก็จะให้การละลายหลังที่ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดที่ผมลองถ่ายต้นไม้กันดูนะครับ อันนี้ถ่ายต้นไม้เหมือนเดิมครับ อันนี้เปิด F4 เลย F4 นี่เหมือนจะเป็น F ที่มันให้ความคมชัดที่ค่อนข้างดีมากแหละ ถ้าจะให้ความคมชัดมันดีที่สุดเหมือนจะต้องเปิดที่ 5.6 แต่ผมลองถ่าย 4 มานะ เพราะว่า 4 เพียงพอแล้วสำหรับผมนะครับ เอาตรงนี้ออกไป แต่จริงขอบม่วงไม่น่ามีแล้วแหละ F4 นะครับ แล้วก็การตั้งค่าเหมือนเดิมนะ ไฟล์ RAW แล้วผมก็ตั้งเป็น Camera Standard นะครับ สีเดิมๆของกล้อง ยังไม่ได้ผ่านการตกแต่งเลยมาดูเนื้อรายละเอียดกัน โอ้ ดีครับผม ความคมชัดถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ ใช้ได้เลยนะ มาที่ตรงกระถางนี้มันก็เอาโฟกัสออกไปออกนุ่ม นุ่มๆนวลๆหน่อยนะครับ ตรงที่เอาออกไปนะครับ โดยรวมผมให้ว่าเลนส์ตัวนี้ความคมชัดอยู่ในระดับที่โอเค ถ้าเทียบกับราคาแล้วถือว่าโอเคมากๆนะครับ ส่วนเรื่องการถ่ายคนเดี๋ยวไว้ไปถ่ายอีกทีแล้วก็เดี๋ยวเอามาลงให้อีกทีหนึ่งนะครับผม เรื่องระบบการโฟกัสนะครับ IAF ทำงานได้ปกตินะครับ นี่อย่างเช่นภาพนี้ผมถ่ายเข้าตาแมวไว้นะครับ แต่ว่าถ้าแมวมันขยับตัวเร็วๆนิดนึงนะครับผม มันก็มีแอบหลุดมาบ้างอย่างเช่นภาพนี้ ภาพต่อมานะครับ หลุดมาที่ขามัน เมื่อกี้มันเข้าตาเนาะ อันนี้ก็ มาเข้าตานะครับ ไอ้เรื่องเสียงโฟกัสนี่เงียบกริบเลย ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ ใส่ไมค์ shotgun บนหัวกล้อง ยังไงก็ไม่ได้ยิน ผมจากที่ผมจะใช้มานะ โดยรวมถือว่าเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างคุ้มค่าตัวหนึ่งนะครับ ผมจะแปะลิงก์ที่ผมสั่งซื้อไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ผมเข้าไปสั่งซื้อกับร้านนี้ได้เลยนะครับ รอของอาทิตย์หนึ่งได้ของแน่นอนนะครับ จริงๆมันเหมือนมันมีให้ทำประกันด้วย เพิ่มอีก 270 กว่าบาทนะครับ สำหรับใครที่สะดวกก็ลองทำได้นะครับ ซื้อช่วงที่มีโค้ดลดเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่านะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ Unbox แล้วก็ให้ดูพรีวิวภาพนิดหน่อยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ